ยามมื้อเช้าครับ กินกาแฟนึงข้าวคือเก่าครับ กาแฟ อันนี้เตาอันนี้ว่างแล้ว ตกงานแล้ว เตานี่มาใหม่ หาซื้อเตามาเฮ็ดให้มันสมบูรณ์แบบ สะสมไปทีละหน่อย สิมาทำครัวในสวนปาล์มของหนุ่มอุบลครับ มื้อนี้เตานี่ก็บ่แม่นว่าอันนี้เตานี่ซื้อมาโดนแล้วล่ะนี่ แต่ผมว่ามันเปลืองฟืนนะ ผมเลยบ่ใช้ ผมก็ตั้งไว้อันนี้ บัดนี้พอดีคิดได้ว่างาปาล์มแห้ง ทางปาล์มแห้งที่เฮาอันนี้แหละ ที่กองไว้ เห็นบ่พี่น้อง มีแต่ทางปาล์มไว้นั่นนะ ผมว่ามันใช้ได้นี่ ผมก็เลยเอามาอันนี้มันดัง ดังเด้งติดดีอะพี่น้อง นี่ครับ ก็มาแนะนำนำเลยครับเด้อ ถ้าไผมีเฮ็ดสวนปาล์มหรือเฮ็ดมีฟืนหลายๆ ก็แนะนำเตาแบบนี้ครับนี่ คือเตาแบบอิหยังบ่รู้ ผมก็บ่ฮู้ คือสิหลายบาทอยู่ดอก ผมก็ขอซื้อเขามาในราคา 100 เนาะ ผมเห็นเขาบ่ใช้ ผมก็อยากได้ ผมก็เอามาอันนี้ แต่ก่อนไม้ผมหลาย ไม้กาแฟผมหลายนะฮะ คือตอซั่นล่ะครับ ตอกาแฟที่ผมตัดออก เหลือตอมัน โอ้ ซั่นน่ะคือกาแฟครับ ใบกาแฟ นี่ครับ ผมก็เลยเอามาใช้ ดีพี่น้องดี ครับ เหมาะสำหรับอยู่ในป่าในเขา หรือว่าคนที่มีฟืนมีหยังเฮ็ดครัวแบบธรรมชาติแบบผมเนาะครับ แบบก็นี่ ก็บ่มีหยัง ก็พู้นหม่องนั่งกิน หม่องถ่ายทำ <laughs> เตานี่ก็ซื้อมาใหม่ว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวแบบอันนี้นะครับ แต่ก็คือว่าละ เฮ็ดมื้อเฮ็ดมื้อบ่เฮ็ด ผสมผสานกันไป เพราะว่าเงินก็บ่ค่อยมีเนาะ โอ้ กระรอก โอ้ กระรอกพี่น้อง เตานี่มันก็ดีดอก บ่แม่นว่าบ่ดีดอก เตาสามขานี่ เฮาก็ไว้ถ้าวาง อันนี้ นี่ครับ ก็สิว่ามันบ่ดี แบบเฮาจูไฟเข้านี่ นี่เห็นไหม้หวดผมนี่ บ่แม่นอันนี้นะ สามอันนั่นเด้ พู้นอันหนึ่งอะ พู้นอันหนึ่งอะ อันหนึ่งก็อยู่พู้น สี่อัน อันที่สี่นี่ ที่ว่าเตานี่มันไหม้นี่สองอัน แต่ว่าแก๊สพู้นน่ะ แก๊ส ถังแก๊สนี่ ไหม้สองอันเพิ่นนั่น ไหม้สามอัน แก๊สนี่ก็แฮงเผลอบ่ได้ มีหม้อหนึ่งนี่น้ำแห้งหลายเทื่อละ ดีแต่บ่ซอดนะครับ ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ มื้อนี้มาแนะนำเตาใช้ไม้ฟืน เขาเอิ้นเตาอิหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน ผมไปขอซื้อเขามา ซื้อมาโดนนั่นล่ะ ผมหัดก็บ่ใช้ ว่ามันไม้บ่มีเนาะ ผมก็นึกบ่ออกอะว่า มีทางปาล์มทางหยังเนาะ บัดนี้ผมมานึกออก ผมก็ อันนี้แหละครับ คนเฮาว่าจุดใต้ตำตอ อยู่แค่โปรตีนนี่คิดบ่ออก คิดบ่ได้ <laughs> ดีอยู่ครับ ลุกดี ไฟก็บ่ไปไส ไฟก็บ่ไอ้นี่นะมัน เฮาก็ใช้ไอ้อันนี้ครอบเนาะ แบบอีสานบ้านเฮา กระทะฮ้าง เฮ็ดแบบอันนี้ โล่งๆ สบายๆ แต่ก็สิสบายแต่ไอ้หน้าร้อนละ หน้าหนาว หน้าฝนนี่ก็สิได้ไปเติมแก๊สมาใส่ <laughs> เพราะฟืนมันสิเปียก คิดว่าบ่ อันนี้ก็ดีละ พากันได้หยังกินข้าวก่อนเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จตลอดมื้อตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ทุกๆ สาขาอาชีพเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ครับ จักมื้อมันต้อง